สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนางสาวอมรรัตน์โชคปมิตต์กุลเดินทางมาในพื้นที่ศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกาย เปิดเผยว่าตนเดินทางมาประสานงานในฐานะทีมงานการเมืองของรองประธานสภาคนที่1และรองประธานสภาคนที่2ที่ได้รับมอบหมายดูแลเรื่องความปลอดภัยและเป็นผู้ขอใช้สถานที่นี้ โดยมีความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยทางผู้อำนวยการเขตดุสิตได้ให้ใช้พื้นที่การชุมนุมเฉพาะบนภายในศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกายเท่านั้น แต่ตอนที่เราได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ทั้งหมดซึ่งสามารถจุคนได้ 4,000 คน ส่วนตนเดินทางมาประสานงานเป็นที่เรียบร้อยและสามารถใช้พื้นที่ได้ทั้งหมดรวมถึงสนามที่ใช้จะเป็นเวทีใหญ่ด้วยบริเวณด้านหน้าก็มีพ่อค้าแม่ขายมาจอดรถขายของเป็นจำนวนมากตนจะออกไปเจรจาเพื่อจะให้นำรถพยาบาล2คันมาสแตนบายไว้ในพื้นที่ด้วย ส่วนกังวลเรื่องความปลอดภัยผู้ชุมนุมหรือไม่นางสาวอมรรัตน์บอกว่าขณะนี้ได้มีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตนก็หวังว่าสวทั้งหลายจะเคารพการตัดสินใจของประชาชนเท่าที่ตนฟังอารมณ์ของมวลชนก็ระอุนิดาโพลที่มีผลโพลออกมาแล้วว่ามวลชนที่เลือกพรรคก้าวไกลจะออกมาชุมนุมทันทีถ้าไม่เคารพเจตนารมณ์ของประชาชนมีอยู่จำนวน 7% ซึ่งจากการคำนวณแล้วเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร 7% อยู่ประมาณ 100,000 กว่าคนแต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตนไม่ใช่เป็นคนจัดมวลชนแต่เป็นเพียงคนประสานงาน ขอว่าอย่าเรียกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมขอเรียกว่าเป็นประชาชนที่ตื่นตัวทางการเมืองมาที่ตรงนี้เพื่อติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ส่วนเราได้มีการพูดคุยกับกลุ่มมวลชนหรือไม่ว่าขอบเขตในการแสดงออกทางการเมืองจะอยู่ตรงไหนนางสาวอมรรัตน์บอกว่าตนไม่รู้จักทุกกลุ่มมาจากหลายกลุ่มด้วยกันแต่คนไหนกลุ่มไหนที่ตนพอจะรู้จักก็จะบอกว่าการชุมนุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถ้าหากเกิดอะไรที่ไม่เรียบร้อยขึ้นจะไม่เป็นผลดีกับนายพิธาและกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นทุกคนอยากให้การเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและอยากได้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจากการโหวตรอบแรก ซึ่งขึ้นอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความละมุนละม่อมในการพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาติดตามสถานการณ์การประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้ก็หวังว่าจะทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่น การชุมนุมผ่านมาความไม่สงบความวุ่นวายไม่ได้เกิดมาจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมอาจมีบางคนบางพวกบางกลุ่มเจ้าหน้าที่ต้องแยกปลาออกจากน้ำหมายความว่าใครที่ก่อความไม่สงบก่อความวุ่นวายซึ่งมีไม่กี่คนก็อย่าเหมารวมว่าเป็นผู้ชุมนุมทั้งหมดเพราะกว่า 90% คือผู้ที่มาโดยสงบสันติปราศจากอาวุธอยากจะให้เจ้าหน้าที่แยกแยะด้วยใครก่อความวุ่นวายก็จับคนนั้นไป ส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เตรียมรถควบคุมฝูงชนไม่ว่าจะเป็นรถแก๊สน้ำตาหรือกำลังเจ้าหน้าที่ไว้พื้นที่รัฐสภามองอย่างไรนางสาวอมรรัตน์บอกว่าอันนี้เข้าใจได้เพราะในพื้นที่รัฐสภาเป็นพื้นที่ต้องรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดเพื่อเป็นการป้องปรามและป้องกันก็ดีอยู่แล้วแต่ท่าทีก็ควรเป็นมิตรกลุ่มผู้มาชุมนุมในวันนี้ก็เป็นกลุ่มที่มาปกป้องผลการเลือกตั้งที่เขาได้ไปเลือกมาแล้วเพื่อให้เป็นไปตามผลการเลือกตั้งเท่านั้นไม่เช่นนั้นจะมีการเลือกตั้งไปทำไมเราก็เข้าใจในอารมณ์ของพี่น้องประชาชน ส่วนมีกระแสข่าวว่าภายในที่ประชุมรัฐสภาจะมีการวอล์กเอาท์เพื่อให้การโหวตไม่สำเร็จนางสาวอมรรัตน์บอกว่าตนก็ได้ยินข่าวมาเช่นกัน ว่ามีความพยายามที่จะให้การโหวตในวันนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นอันนั้นเป็นเรื่องของในรัฐสภาตนไม่ได้เกี่ยวแล้วไม่ได้เป็นสสแล้วแต่ก็เสียใจถ้าเป็นแบบนั้นเพราะประชาชนรอคอยการพบกับการเลือกตั้งผ่านมา2 เดือนแล้วควรที่จะมีนายกได้แล้วควรที่จะมีครม.ใหม่ คุณประยุทธ์ก็พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วจะไปสร้างเงื่อนไขแบบนั้นขึ้นมาทำไมก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้น ส่วนหากมีการเลื่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการเคลื่อนไหวไปในส่วนพื้นที่ต่างๆหรือไม่นางสาวอมรรัตน์บอกว่าอันนี้ตนเองไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้เป็นคนจัดตั้งมวลชนต้องอยู่ที่อารมณ์ของมวลชนที่ทำได้คือเข้าไปพูดคุยให้อารมณ์เย็นลงสมมุติวันนี้โหวตแล้วไม่โอเคหรือไม่ได้โหวตก็ต้องมีการโหวตครั้งต่อไปไม่ใช่การต่อสู้ให้แตกหักอะไรกันในวันนี้ ทั้งนี้ก่อนการให้สัมภาษณ์นายไพวันวรรณบุตรหรือแพรรี่เดินทางมาพบกับนางสาวอมรรัตน์เพื่อมอบกระเช้าดอกไม้ที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยภายในศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครพร้อมสอบถามว่าได้มาให้กำลังใจมวลชนหรือไม่ซึ่งนายไพวันบอกว่าวันนี้เดินทางมาอัดรายการเท่านั้นก่อนที่จะขอตัวกลับขึ้นรถไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ